เอาเร่เข้ามานะครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับเราจะมาจาพ่องเราจะมานะครับสอนวิธีการตีบวกนะครับ การตีบวกเกมนี้คือการเพิ่มระดับ stat นะครับทั้ง defense ป้องกันนะฮะ เพิ่มขึ้นอย่างสูงมหันต์เลยทีเดียวซึ่งเกมนี้สามารถตีบวกได้สูงสุดที่บวก5นะครับ แล้วก็การ Evo ซึ่งเพื่อนๆที่เล่นใหม่ๆจะสงสัยว่าเอ้ยของ Evo แล้วทำไมมันมีหลายดาวจังนะครับเราจะให้ดูว่าการ Evo พวก monster ใช้ Evo เนี่ยมันทำยังไงฮะ เริ่มแรกสมุด skill ผมบอกแล้วว่าให้กดเข้าไปบ่อยๆมันมีทุกอย่างนะครับผม อ่ะกดเข้าไป สมุด skill อ่ะเราดู monster Evo นะครับ เนี่ย ถ้าเราได้2ดาวมาเราจะ Evo ขึ้น
진화란 좋은 거야.
โชว์ไวเราจะ Evo ขึ้น3 4 5 ดาวได้ยังไงฮะ โอเค ให้ลองกดตรงนี้นะครับมันจะบอกนะครับว่าการ Evo ทำยังไงครับ อันนี้ตัวนี้1ดาวบวกตัวนี้1ดาวนะครับ จะเป็น2ดาว2ดาวบวก1ดาวบวก2ดาวเป็น3ดาวนะครับซึ่งก็เหมือนกันนะครับถ้าอยากได้5ดาวก็ต้องเอา4ดาว2ตัวมาบวกกันซึ่งผมต้องขอบอกก่อนว่า ตัวแรกที่จะทำการ Evo อย่างเช่นผมโชว์นี่
진화란 좋은 거야.
ตัวแรกที่ทำการ Evo นะครับตัวแรกตัวหลักต้องเป็นเลเวล30บวก5นะส่วนตัวเนี้ยเลเวล1ก็ได้ไม่ต้องเก็บเวลก็ได้นะครับคือ ตัวแรกต้องเป็น30บวก5ตัวที่2เป็นดาวเท่ากันแต่เลเวลอะไรก็ได้บวกไม่บวกแล้วแต่นะครับ เอามาบวกปุ๊บจะติดเป็น4ดาวจะขึ้นระดับดาวทันทีโอเคนะฮะ เรามาดูการตีบวกกันเถอะ การตีบวกนั้นง่ายแสนง่ายนะครับเพียงแค่คุณมี monster นะครับผม แล้วก็ตีมัน หอกจ๋าหอก
너희들은 날
กดตรงนี้นะครับบวกนะฮะเพื่อบวกมันเข้าไป เราจะเอาอะไรบวกดีนะครับ ซึ่งโอกาสเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยตัวหอกนี้เป็นระดับ4ดาวนะครับถ้าเราเอา2ดาวไปบวกเนี่ยโอกาสติด 25% ถ้า3ดาวโอกาสติด 50% นะครับถ้าดาวเท่ากันโอกาสติด 100% ดาวเท่ากันอยู่ไหนวะ ดาวเท่ากัน เฮ้ย เยอะเกินชิบหาย โอเคดาวเท่ากันโอกาสติด 100% นะฮะซึ่งก็การตีเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์สะสมนะครับดูที่เมาส์นะครับเปอร์เซ็นต์สะสมตรงนี้นะฮะเลขสีเขียวซึ่งถ้าเกิดไม่ติดเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์สะสมให้นะครับเกมนี้ก็ไม่ได้ใจร้ายจนเกินไปนะครับผม อ่ะเราตีบวกกันดีกว่า ตีบวกตีบวกเริ่มจากแรกๆเลย ติด ติดสัตว์ติด ติดดิวะ ติดไว้ ไปนี่เห็นไหมครับ stat บวกโคตรสูงเลยนะฮะซึ่งก็จะบวกไปเรื่อยๆนะครับ ตัวต่อไป ติดไม่งั้นกูเปลืองเงิน ติด ติดดิวะ ติดติด อ้าว my god นะครับนี่ครับเปอร์เซ็นต์สะสมตรงนี้นะครับ 12% นะครับก็เห็นได้ว่า มันจะบวกขึ้นเห็นไหมเป็น 50% นะครับบวก12นะเป็น 62% โอกาสติด ติดในสัตว์อย่าพลาด ติด ติดดิวะ ติดติด โอเค เอาให้บวก5ก่อนเราค่อยไปเวลนะครับ มาอีผี come on ผีมาผีมา ติด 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 ติดดิวะ โอ้โหเปลืองชิบหายเลยทำไมไม่ติดวะ รู้ไหมว่ามันเปลือง สมมติเป็นผีจริงๆถ้ามันไม่ติดนี่กูจะไม่เอาผีตลอดชีวิต ชีวิตนี้ของฉันขอลาผีอ้าว เขินจังเลยนะครับติดแล้ว 25% เสือกติดทีเดียวติดนะฮะ 50% เสือกไม่ติดอะไรของมึงเนี่ย โกลุยต่อ ติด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 ดิวะ อ้าว ซักคิบัตนะครับด้วยความสวยของเธอนะฮะ เธอต้องติด สวยกับสวยรวมกันต้องติดติดดิวะ ติด อ้าว เฮีย ครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคต่อไปเราจะไปเก็บเวลนะเราก็ทำการ Evo ซึ่งผมมีของ Evo พร้อมแล้ว นะครับเนี่ยของ Evo ผมไหนวะนี่ครับ4ดาวกับ5ดาวนะก็เอาไว้ Evo ขึ้น5ดาว Evo ขึ้น6ดาว พร้อมเลยนะครับ ไปเวลกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาตอนที่เวลเสร็จแล้วนะครับจะได้ดูกัน Evo ทีเดียวเลย มาครับผมนะฮะเวล30เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการ Evolution นะครับก่อนการ Evo นะครับบอกกันเลยว่าเอาออกจากทีมก่อนนะครับ
너희 들은 날 섬기
เอามันออกมาก่อน กดลบออกมาก่อนนะครับเมื่อไม่มีอยู่ในทีมใดแล้วนะฮะก็
너희들 은 날 섬기게 될 거야.
กดคลิกเข้าไป นะครับกดตัวกลางนะครับที่เราตอนแรกมันเป็นการตีบวกนะแต่เมื่อเลเวลเต็มแล้วนะครับเราสามารถกดนี่นะครับขึ้น5ดาวนะครับใช้เงิน 50,000 นะครับผมนะฮะ กับตัว Evo นะครับตรงอันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยว่าตัว Evo เนี่ยให้ดูอย่างนี้นะฮะ สมมุติ ตัวนี้นะเป็นธาตุสาย balance นะครับก็คือเป็นสายการโจมตี balance นั่นเองนะฮะ ตัวเพราะฉะนั้นตัวท่าที่เราทำการ Evo เนี่ยก็ต้องเหมือนกันท่าตรงกัน
좋은 거야.
นะครับ เพราะฉะนั้นดูไม่ยากนะฮะท่าตรงกัน Evo ตัวนั้นนะครับทีนี้ก็ไม่ต้องถามว่าท่าไหน Evo ตัวไหนนะครับผมดูง่ายๆอย่างนี้เลยสายตรงกัน Evo ตัวนั้นนะครับง่าย ชิวๆ
너희들은 날 섬
Evo นี่ติด 100% นะจ๊ะ กดได้เลย ทำ ฮาเลลูยา แปลงร่าง โอเค
너희들은 날
<laughs> บวกต่อคนนี้ละมึง สยอง มันจะหมดไม่หมดก็คราวนี้แหละ ติด หนึ่งติดสอง อึ๊บ ขนดากกระพือ เอาไหมเอาดีไหม ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เอาไว้เวลาเปอร์เซ็นต์บวกเยอะๆก่อน สะสมแต้มก่อน จงติดจงติด ติดดิวะ เฮีย ติดดิครับ ขอร้องขอร้อง โอ้ my god ติดดิครับ ติดเถอะนะครับเพื่อลูกเพื่อหลาน โอ้โหไอสัตว์ นี่แหละครับการตีบวกนะครับเป็นการ เป็นความเหี้ยนะครับ ต้องพูดนะจุดๆนี้นะครับผม โอ้ my god ติดดิวะ ถ้าติดเดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยว โอ้ชิต นะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะยังไม่ติดนะครับผมสุดยอดไปเลยพี่น้อง โอ้โห นะฮะก็โชว์กันไปเลยนะครับว่าระยำนะครับผม ความระยำมีจริง มาดิวะติดดิวะ โอ้ชิต โอ้โหอยากจะร้องว่าคุย ติดเถอะ ขอร้อง เอ้ยเฮีย โอ้โถ กูลำปวดหัวจริงๆ ไอ้ฟักแมว ไอ้ชาติแมว
날 따라해 봐요.
อ้าวแล้วกูอะไรเนี่ย ไปไหนแล้ววะพอตีบวกเต็ดแล้วหายเลย
너희들은 날 섬기게 될 거야.
ต่อ ติดนะครับติดนะครับถือว่าพี่ขอร้องนะครับผม อย่าค้างอย่าค้างกันไปติดเถอะ โอ้ 25% ไม่ติดก็เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ว่าติดเถอะนะครับ ถือว่าพี่ขอร้อง <coughs> พี่ขอร้องล่ะ อ้า yes sir ไม่ได้อย่างนี้ดิวะ <coughs> เห็ดพิ้วนะครับก็เห็ดพิ้วเป็นศัตรูตัวแรกที่เราเจอที่เราเข้ามาในเกมนี้เราเจอมันนะฮะแล้วก็ได้มันเป็นพวกอย่างงงๆนะครับด้วยพลังแห่งเห็ดนะครับขอให้ติด นะครับถ้าติดแล้วพี่จะพาไป กินข้าว สักหนึ่งมื้อโอ้ my god ไม่ติดนะมึงอดแดกข้าวแล้ว อ่ะครับน้องใบไม้ครับน้องใบหม่อนนะครับผมขอเรียกน้องใบหม่อนนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเจอเหมือนกัน นะในแรกๆเลยติดสิจ๊ะ โอ้ my god นะครับดวงส้นตีนมาอีกแล้ว อ่ะแมงมุมนะขยุ่มหลังคานะครับแมวกินปลาหมาจับกระพงห้อง ติดดิวะ ติดดิวะ <laughs> ติดเหี้ยมาก อ่ะนะครับคุณหมานะครับแยกเขี้ยวยิงฟันสงสัยน้องหอกอาจจะอยากกินหมาก็ได้นะครับ เธออยากกินหมาหรือเปล่าเธอบอกฉันที เธออยากกินหมานะครับ อีดำแดกหมา ขอบคุณ นะฮะ ค้างคาวนะครับก็เปิดหมาไปแล้วอาจจะอยากเปิดค้างคาวมากอาจจะไม่ชอบกินผักนะเลยไม่ติดนะครับ ค้างคาว กินเข้าไป one two <laughs> อยากแดกค้างคาวจริงๆด้วย โอ้ นะครับ อาจจะอยากแดกค้างคาวสองครั้งซ้อนนะฮะก็เอาไป กิน เข้าไป อร่อยไหมยัง นั่นครับไม่อยากกินค้างคาวและเมนูซ้ำนะฮะก็ อาจจะเปลี่ยนเป็น อะไรดีนะกินเสือแล้วกันนะครับกินของแรงด้วยนะครับ อ่ะเธอเอาเสือไปกิน กินยัง กินเข้าไป1 2โอ้ my god ไม่อยากกินเสือนะฮะ ก็หนูแล้วกันนะครับหนูนะฮะกำลังอร่อย กินหนูเข้าไป1 2 3อึบอึบอึบไอสัตว์นะครับไม่ติด แลคคูนแล้วกันอาจจะอยากเปิดแลคคูน การตีบวกเป็นเรื่องที่เหี้ยที่สุดของเกมนี้ ไอ้สัตว์ เอามึงแดกนี่ไปเขียดตะปาด กินเขียดตะปาดพอใจยัง อีกแค่บวกเดียวเนี่ย Holy shit เอาใบหมอนไป กูให้มึงแดกผักละไม่ต้องไม่อยากกินก็ต้องกินละ โอเคนะ เยี่ยม thank you teacher นะครับก็ <laughs> เป็นไงครับการตีบวกของเกมนี้เหนื่อยนะครับเพลียมากเสียตังไปเยอะแยะมากมาย monster ก็เหลือ ตีบวก6อีก เยอะอยู่เยอะอยู่ก็คิดว่าน่าจะตีได้ ถ้าไม่ดวงซวยจนเกินไปคิดว่าน่าจะตีได้ครบเลยนะฮะ โอเค เก็บเวลต่อก่อนเก็บเวลนะเราก็ต้องเสริมความสวยให้มันหน่อยนะครับ น้องหอกเรานะครับ ที่จะพาไปเวล นะฮะ ด้วยความเงียบนะครับส่วนตัวก็ต้องสอยชุดมานะฮะ
날 섬기게 될 거야.
โอ้ยฟุ้งฟริ้งสัสๆ <laughs> ฟุ้งฟริ้งมากนะครับก็ขอตัวไปเก็บเวลก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับ เอาละครับพี่น้องนะครับความมหัศจรรย์พันลึกของเกมนี้ได้มาถึงที่สิ้นสุดแล้วนะครับการขึ้น6ดาวนะแล้วก็การตีบวก6ดาวตีบวก6ดาวนี่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะโชว์ดีหรือเปล่านะครับแต่ก็เสียเงินอีก100,000ถามว่าเพชรที่เหลือเนี่ยเอาไว้ทำไมเอาไว้ ซื้อเงินแน่นอนนะฮะคิดว่า 240,000 เนี่ยคงตีบวกไม่พอแน่นอนเผลอๆ monster จะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเอาเท่าที่พอนะครับ ไป ขึ้น6ดาวได้ กรี๊ดค่ะ แรงแล้วค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ไหนวะ เจ๊กูไปไหนละ อ๋อเจ๊กูอยู่นี่ นะครับจับมันใส่เหมือนเดิมนะครับปิดบังรูปโฉมอันดกดำของมัน เธอจะดำเกินไปแล้ว
너희들은 날 섬기게 될 거야.
โอเค <laughs> กลับมาสวยงามเหมือนเดิม ปัญหาต่อมาครับปัญหาที่ ไม่อยากจะเชื่อเลย ครับ
너희들은 날 섬 기게 될 거야.
ตีบวกครับผม เละแน่นอน 10% 10% 10% เอาเว้ย อามาพันเต โอเค ติด เด็กๆชอบกินผักขม ติดก็แย่แล้วนะครับ 13% เปลืองชิบหายเลย ติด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 อึ๊บ ไอ้สัส Oh my god ขนดักกระพือปุ๊บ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  โอ้โอ้ เด็กๆชอบกินแลคคูน สวัสดีครับน้องหอกคุณสวยมากนะฮะถ้าคุณติดคุณจะสวยมากสวยมากโอ้ย สวยมากสวยมาก คุณสวยมากสวยมาก โอ้ my god โอ้ my god ตื่นเต้นตื่นเต้นหัวใจจะวายหัวใจจะวายหัวใจจะวายโอ้มันเลือกเกยมันเลือกเกย 10% เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันแดกตัวน่ารักน่ารักไงมุ้งมิ้งฟุ้งฟุ้งฟริงนะครับ อ่ะเอาฟุ้งฟริงไป น้องหอกคุณสวยมากถ้าคุณได้กินตัวนี้เข้าไปนะครับผมคุณจะน่ารักขึ้นจมเลย จมอ๋อ <laughs> สงสัยจะอิจฉาริษยากันอ่ะน่ารักน่ารัก ตัวน่ารักน่ารัก 13% น้องหอกคุณน่ารักเหลือเกินไม่เคยเจอใครน่ารักเท่าคุณมาก่อนเลยโอ้ my god <laughs> ชมไม่ได้มึงแดกตัวเหี้ยไปแล้วกัน อ่ะมึงแดกหมาไปเลย ตามคำอยากได้ ถ้าติดเนี่ย จะตบมือตบมือตบมือไม่ได้ตบมือละ จบกัน ยังไงดี 9% นะครับกินตัวเหี้ยต่อไป ครับผมผมรักคุณ ผมรักคุณมากเลยผมรักคุณผมรักคุณโอ้ my god ดวงหมดไปแล้วกับเมื่อกี้นี้ <laughs> ดวงแม่งหมดแล้วนะครับเจ๊งไปแล้ว โอเค ผมรักคุณเงินจะหมดแล้วนะครับได้เวลาแลกตังค์แล้ว ผมรักคุณ I love you I love you yes Woo สงสัยมันชอบตัวกินตัวฟรุ้งฟริ้งจริงๆว่ะอ่ะกินตัวเฮี้ยไปก่อนนะครับเป็นการ เปิดเล็กหลัง บวก4แล้วเว้ย บวก4บวก4สิกินตัวเฮี้ยเนี่ยสารอาหารครบถ้วนนะครับผมโอ้ไม่กินเหรอ อ๋อก็ได้ก็ได้กินเนี่ย น้ำแข็งนะครับช่วงนี้ไอบักเก็ตกำลังโด่งดังนะฮะก็กินตัวอะไรแข็งๆนะครับ น้องหอกจะท้าใครต่อ ท้าใครต่อ <laughs> ไอ้สัตว์ โอเคน้องหอกนะครับกิน น้องหอกกินน้ำแข็งท้าไอบักเก็ตไปแล้วนะก็ กินอะไรดีต่อดีกินอะไรต่อดี เขียดตะปาด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา น้องหอก แย้กินแย้ย่างกันน้องหอก ตัวนี้อร่อยมากน้องหอกเชื่อผมนะครับผมเชื่อพี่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 โอ้ my god โอ้ my god นี่ไงน่ารักฟุ้งฟริ้ง ฟุ้งฟริ้งมาเฮ้ยเมื่อกี้กินไอบักเก็ตไปแล้วนะครับน้องหอก ตัวนี้อร่อยกว่าตัวเมื่อกี้อีก พูดเลยนะครับผมพูดเลยพูดเลยไม่กิน อาจจะชอบตัวฟุ้งฟริ้ง นะครับ ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งมาฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้ง ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้ง โอ้ my god ไม่ฟุ้งฟริ้งว่ะ ตัวเริ่มจะหมดแล้ว <laughs> 3 ดาวเริ่มจะไป4 ดาวแล้วโอ้ my god อ่ะยังไงดี9% เมื่อกี้กินตัวฟุ้งฟริ้งก็ติดไงลองเลยนับบัตรนาว ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งหนึ่ง ฟุ้งฟริ้งไม่ฟุ้งฟริ้งว่ะ เหลือ 80,000 แล้วเว้ย งั้นกินตัวเฮี้ยแล้วกันมึงกูให้กินตัวฟุ้งฟริ้งไม่ติดตัวเฮี้ยตัวเฮี้ย 1 2 3โอ้ my god 13% แล้วครับผม 13% แล้วครับผม กินผักน้องหอกชอบกินผักน้องหอกบอกพี่มาอย่างนี้ กินเข้าไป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  โอ้ my god ไม่ติดอีกแล้วนะครับ 16% แล้วเอา4 ดาวแดกเลยไหม <laughs> ตัดปัญหาอะไรอย่างนี้และคูณนะครับอ่ะอาจจะอยากกินเขียดตะปาดจริงๆก็ได้ อันนั้นหอกกินเขียดตะปาดไป เขียดตัวนี้สารอาหารครบถ้วนนะครับ อย.ไม่ผ่าน เฮ้ยเชี่ยน้องหอกไม่แดก บวก5นะครับน้องหอก น้องหอกอาจจะอยากกินพระเอกหรือเปล่า พระเอกผมกะว่าจะเอาไว้ทำไอ้นั่นนะเฮ้ยพระเอกยังไม่ได้อ๋อไม่มีอะไร น้องหอก น้องหอก อาจจะอยาก ดำไงด้วยความดำนะครับอาจจะต้องอยากกินหมาดำนี่กูก็ตะกะมั่วซั่ว โอเคน้องหอกน้องหอกพี่ขอถือว่าพี่ขอพี่ขอ พี่ขอไม่ให้ สัตว์เอ้ย 22% แล้วเว้ยพี่น้องนะครับอ่ะตัวฟุ้งฟริ้งไป เหลือเงินอยู่ 20,000 ได้เวลาแลกตังค์แน่นอนนะครับผม ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งฟริ้งปะฟริ้งปะ โอ้ my god กูเอาเลขหลังนี่แหละ โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้เก็บเวลโอเคไปเก็บก่อน น้องตังค์ไม่มี <laughs> ไอ้เหี้ยตังค์หมดแล้วอ่ะโอเค โอ้ my god โอ้ my god แลกตังค์ อย่าไปแคร์สื่อ นะครับแลกกันสดๆอย่างนี้เลย
잘 해낼 줄 알았다.
ครับผมได้อีก 30,000
아직 달성해야 할 업 적들이 많다고.
thank you โอเค น้องหอกมาต่อนะครับ
너희들은 날 섬기게 될 거야.
ถ้าน้องติดงวดนี้ พี่จะรักน้องมากเลย ถ้าน้องไม่ติดพี่ก็จะตีต่อไปแล้วกูพูดทำไมโพลิ่งน่ารักแบ๊วแบ๊วไง น้องหอกชอบแบ๊วแบ๊วป่ะ น้องหอกน้องหอก ฉันรักเธอพ่อมึงตาย เฮียติดที่ดิวะ โอเคและคุณฟุ้งฟริ้ง ฟุ้งฟริ้ง อ้าว ฮาเลลูยา วู้ เหนื่อยและเพลียมากโอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมกันนะฮะก่อนที่จะไปรับชมก็เสียตังค์อีกดอกหนึ่งดีไหม ฮะ เสียตังค์อีกดอกหนึ่ง นะครับอีกดอกหนึ่งคืออะไรอีกดอกหนึ่งคือผมจะเจาะช่องนะครับจะเจาะช่องนะครับฟังดีๆครับจะเจาะช่องอาวุธหรือเครื่องป้องกันนะซึ่งก็คงเป็นอาวุธก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหาตัว6ดาวมาทำช่องเครื่องป้องกันต่อไปนะฮะ ก็ไป เงินแลกมาเพื่อการนี้แหละนะครับ ได้เวลาเจาะช่องเรียบร้อยเจาะโชว์เลย bye bye อิเล็กคูน เจอกันใหม่บนสวรรค์ ขอให้เจ้าจงสิงสถิตอยู่ในหอกข้าต่อไป หอกและนมหนู ฟุ้งฟริ้งนะครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลุ้นชิบหายเลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย